สวัสดีครับ กลับมาพบกับเกษตรอินดี้ วิถีคนบ้าแล้วนะครับ วันนี้ก็ จะพาไปดูสวนนะครับว่า ดูต้นมงต้นไม้นะครับ ที่เราได้รดน้ำมาประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วนะครับ ว่ามีอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูนี่ เอ่อ มะเขือเทศนะครับ เนี่ยมะเขือเทศนะที่ปลูกไว้เนาะตอนนี้ก็ เนี่ยลูกโตแล้วใกล้จะสุกแล้วครับ มีอยู่ประมาณสัก นี่ลูกเล็กๆก็เพิ่งออกมาก็มีครับ แต่ลูกโตนี่ก็น่าจะได้อยู่สามลูกนะครับ ที่โตกว่าเขานะครับ นี่มี หนึ่งสองนี่นะครับ แล้วก็ สามนะครับ ลูกนั้นใหญ่กว่าเขาเลย นะครับสองลูกใหญ่พอๆกันนะครับ เนี่ย <coughs> ก็รดน้ำตอนนี้มัน ก็ใกล้ จะเก็บได้แล้ว นะครับ แล้วก็นี่เป็น กล้วย งาช้างนะครับ เอามาจากลูกพี่ลูกน้องกันนะครับ เป็น เป็นน้านะครับ อยู่บ้านน้าเนาะ แกก็ให้มาปลูกก็เอามาปลูกไว้นะครับ ตอนนี้ก็ต้นก็ ผ่านมาสัก ประมาณเกือบ น่าจะเกือบสองเดือนนะครับ เดือนกว่านะครับนี่ครับ นี่ต้นแข็งแข็งแรงดีนะครับ นี่ใบมันหักเพราะว่าลมพัดเนี่ยครับสแลมนะครับ ไปถูมันหักนะครับ ไม่เป็นไร แล้วก็มีผมก็เอา เอ่อ สับปะรดนะครับ สับปะรด เอามาปลูกไว้ด้วยนะครับ นี่ก็น่าเอาปลูกไว้ประมาณสัก น่าจะประมาณ สองสามอาทิตย์นะครับ แล้วก็ไม่ได้จิ้มกับพื้นนะครับ <laughs> เอาวางๆไว้มันก็ไม่ตายนะครับ มันก็น่าจะมีรากออกมานะ ไม่กล้ายกดูกลัวรากมันจะขาดนะครับ พอดีไม่ได้ไม่ได้เอาฝังดินไว้เนาะ เอาวางๆไว้เฉยๆนะครับ แต่มันก็ไม่ตายนะครับ มันก็เนี่ยมัน เกือบเดือนแล้วครับ โอเค แล้วก็มีมะนาวนะครับ นี่เป็นต้นมะนาวนะ พอได้น้ำมาสักเดือนหนึ่งก็มีใบมีอะไรออกมาก็ ดูแข็งแรงสดชื่นขึ้นนะครับ ถึงจะยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ ดูดีขึ้นนะครับ ดูดีขึ้นอยู่นะครับ กล้วยเราก็ตอนนี้ก็นี่กล้วยตีบนะครับ เครือนี้ปีนี้ก็ ออกเห็นสามหวีแล้วแต่ยังไม่สุดนะครับ ไม่รู้ต้นต้นจะหักหรือเปล่านะครับ ลมแรงมากเลยครับ ช่วงนี้ลมแรงมากนะครับ พัดต้นแบบโอ้ กลัวหักเหลือเกินนะครับ กล้วยเนาะ นี่อันนี้ก็เป็นมะนาวอีกต้นนะครับ เนี่ย สดชื่นขึ้นเยอะนะครับ มีใบเล็กๆออกมาเนี่ย ครับ ใบใหม่เล็กๆออกมา แล้วก็ต้นมะนาวต้นนี้อาการหนักที่สุดนะครับ ที่ ถ้าใครดูคลิปน่าจะ น่าจะเห็นนะครับว่ามันไม่มีใบนะครับ ตอนนี้ก็มีใบออกมาแล้วเนี่ย ใบก็ออกมาแล้วนะครับ พอได้รดน้ำรดอะไรก็สดชื่นขึ้นมาครับ นะครับ กลับมาแข็งแรงนะครับ เอ่อ พวกกล้วยก็ อย่างอันนี้กล้วยนมสาวนะครับ ก็ยังไม่แข็งแรงนะ ปลูกมาปีนึงปีกว่าแล้วครับ <coughs> ต้นไม่โตขึ้นเลยนะ <laughs> โอเค ก็พยายามรดน้ำอยู่นะครับ หวังว่ามันจะโตเนาะ มันก็มีแทงใบมาเรื่อยๆนะครับ แต่มันก็ไม่โตขึ้นเนาะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราก็รอลุ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ยังไม่ตายเนาะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ นางพญานะครับ ตัวนี้สุดแล้ว แทง แทง เนี่ย ออกหวีแทงเครือตกเครือสุดแล้วครับ เดี๋ยวแต่เดี๋ยวให้มันออกมายาวๆกว่านี้สักหน่อยนะครับ เดี๋ยวตัดปีออกเนาะ นั่นสุดแล้ว สุดเรียบร้อยแล้วครับ ได้หนึ่งสองสามสี่หวีเองนะครับ เพราะว่ามันขาดน้ำเนาะ เนี่ยเราก็เพิ่งมารดน้ำได้ประมาณเดือนเดียวเองนะครับ ก็ไม่เป็นไร นะครับ เนี่ยผมลมแรงครับ ก็เลยเนี่ยต้องเอาไม้มาค้ำไว้นะครับ กลัวมันหักนะครับ โอ้ยลื่น กลัวมันหักนะครับ เนี่ยอย่างต้นเนี้ย หักไปแล้วครับ สำหรับเอ่อ กล้วยน้ำเชียงรายนะครับ เนี่ยหักไปแล้ว คือต้นไม่แข็งแรงอยู่แล้วด้วยนะครับ แล้วก็เจอลมเข้าไปก็หักนะครับ เดี๋ยว ก็คงต้องหา เดี๋ยวหาไม้มาค้ำนะครับ เพราะว่า เอ่อ เครือมันไปทับกับต้นลูกมันนะครับ เดี๋ยวต้องหาไม้มา มา มา มาค้ำยันไว้สักหน่อยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าต้นมันไม่แข็งแรงอยู่แล้วนะครับ เนี่ยดูสภาพต้นมันครับ คือมันเป็น น่าจะเป็น เอ่อ โรคไตพายหรือนั่น ที่เขาว่ากันนะครับ มันเป็นช่วง ที่มันตก ที่มันแทงหวีพอดีนะครับ เนี่ย ต้นก็เนี่ยดูมันซีดหมดเลยครับ มันไม่เขียวไม่นั่นเลยครับ ต้นอ่อนแอนะครับ เดี๋ยวดูไปอีกสักระยะหนึ่งครับ ถ้ามันไม่ไหวจริงๆผมคงต้องตัดทิ้งนะครับ ต้องยอมสละ กล้วยเครือนี้นะครับ <laughs> รอต้นลูกมันโตเนาะ ครับ เนี่ยครับ อย่าง อันนี้ก็เป็นน้ำเชียงรายเหมือนกันนะครับ เนี่ยที่เราตัดไว้มันก็ไม่แทงนะครับ น่าจะตายนะครับ เนี่ย รถ มันเริ่มตายเข้าไปเข้าไปข้างในเรื่อยๆนะครับ ตายนะครับ แล้วเยอะมันก็ไม่แทงด้วยนะ มันเราตัดมาก็เกือบเดือนแล้ว นะครับ ก็ไม่นั่นครับ แล้วก็นี่เป็น ส้มโอต้น ส้มโอที่เราปลูกไว้ในสวนเนาะ เนี่ย คือพอได้รดน้ำมาเดือนนึงครับ ดูครับ สมบูรณ์แข็งแรงมากเลย ต้นโตขึ้นเยอะเลยครับเนี่ย เนี่ย อันนี้เป็นทั้งหมดเลยครับ ที่ที่กิ่งตรงเนี้ย เนี่ย เนี่ย เนี่ยครับ นี่ โอ้ย เนี่ยครับ ที่เป็นกิ่งใหม่ตรงเนี้ย เดี๋ยว กิ่งใหม่เนี่ยครับ เนี่ย คือ มันยาวออกมาเนี่ย คือเป็น ที่เรารดน้ำเลยนะครับ เนี่ย รดน้ำแล้วมันแตกมาครับ มันก็โตดีอยู่ครับ สำหรับต้นนี้เนาะ พอได้น้ำปุ๊บก็ แตกกิ่งแตกใบเลยนะครับ โอเค ส่วนต้น ต้นส้มต้นนี้นะครับ นี่ ก็มีใบอ่อนออกมาแล้วครับ แต่ แต่ต้นมันก็ยังไม่ค่อยดูดูไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ เนี่ย ใบมันก็ยังแห้งๆอยู่นะครับ ต้นก็เหมือนสีสีก็ ค่อนข้างจะ ดูยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ เริ่มมีใบเนี่ย ใบเล็กๆมาแล้วเนาะ แต่มันมีอีกต้นหนึ่งนะครับ มีอีกต้นหนึ่งที่ แข็งแรงกว่าคือต้นนี้นะครับ เราปลูกไว้สองต้นเนาะ เนี่ยพอได้น้ำมาเดือนหนึ่งดูครับ ใบอ่อนใบเล็กๆออกมา ต้นนี้แข็งแรงกว่าต้นนู้นเนาะเนี่ย นี่นะครับ ลมแรงมากเลยนะครับ โอเค เราไปอยู่อย่างอื่นบ้างนะครับ อืม แล้วก็ อันนี้เป็นกอกล้วยเอ่อ หอมเขียวนะครับ คือถ้าใครดูคลิปก่อนนะครับ มันจะ เต็มเลยนะครับ แต่ผมตัดออกหมดเลย นะ <laughs> ครับ ตัดออกหมดเลยนะครับ รู้สึกเพราะว่ามันเยอะไปนะครับ เยอะไปมันทำให้มันเบียดมัน ต้นมันไม่โตเนาะ ก็เลยลองตัดดูนะครับ ตัดดูให้เหลือต้นน้อยๆนะครับ เหลือสองสามต้นนะครับ แล้วก็ต้น ที่มันตกเครือนะครับ เนี่ย ต้นนี้ก็หักเหมือนกันครับ ขนาดเอาไม้มาค้ำไว้เนาะ นี่ก็หักเหมือนกัน ต้นไม่ค่อยแข็งแรงนะ เรามารอลุ้นดูอีกทีนะครับ เอ่อกล้วยน้ำว้ากอนี้นะครับที่เราตัด นี่ไม่รอดเหมือนกันนะครับ ดู แห้งเหี่ยวไปแล้วครับ นี่ก็ตัดพร้อมๆกับกล้วยน้ำเชียงรายกอนู้นแหละ ตัดพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็ไม่โตนะครับ น่าจะไม่รอดแล้ว ครับ ต้นไม้ต้นอื่นก็โอเคนะครับ นี่มะละกอเราเนาะ ก็รดน้ำมารู้สึกมันจะโตขึ้น มานิดหน่อยนะครับ เนี่ย มีดอกมีอะไรนะครับ แต่ก็ยังไม่ติดลูกเนาะ <laughs> ไม่เป็นไรครับเพราะต้นมันเล็ก <laughs> โอเค เอ่ออันนี้ก็เป็นส้มโออีกต้นหนึ่งนะครับ ที่เราปลูกไว้เดิมเนาะพอรดน้ำก็เนี่ยมีใบมีแตกกิ่งแตกใบมาครับ แต่ก็ ต้นนี้ไม่สมบูรณ์เท่าต้นนู้นเนาะ แต่ก็แต่ก็โตเหมือนกันนะครับเนี่ย เออมี กิ่งก้านโผล่มาใหม่ก็โอเคอยู่นะครับ ส่วนส้มโอนะครับ ที่สวนเราก็ปลูกมาประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วนะครับ มาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ นี่มี มีใบออกมาใหม่นะครับเนี่ยใบใหม่ๆเลย เพิ่งออกมาได้ประมาณสัก สามสี่วันนะครับเนี่ยสามวันสามสี่วันเพิ่งออกมานะครับ มันก็ทยอยออกมาเรื่อยๆเนาะมันก็มีที่มันออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็กล้วยเราก็โอเคนะครับ ก็มี บาดแผลนิดหน่อยนะเพราะว่าลมมันแรงจริงๆนะครับลมพัด มันตีกันมันก็ทำให้แบบใบมันเป็นรอยเป็นอะไรนะครับ แต่ก็ถือว่าแข็งแรงดีนะครับ นะครับยาวไปนู่นเลยกล้วยนะครับ ส้มโอนะครับเนี่ยอันนี้เป็นใบ ที่ออกมา ที่เรามาปลูกออกมาแรกๆเลยนะครับ เนี่ยมันก็ แข็งแรงดีเนาะแต่ว่ามันก็มีเรื่องพวกหนอนแมลงนะครับ มาเจาะใบมันนะครับ ก็ผมก็พยายามมาดูนะครับแล้วก็มาเก็บออกนะครับพวกแมงนะครับ ดูครับ นี่ใบใหม่ๆเพิ่งออกเลยครับเนี่ย ก็พวกหนอนนะครับ หนอนผีเสื้อนะมันมากินเยอะอยู่ครับ พวกใบแหว่งๆอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็พยายามมาดูตอนเช้าๆนะครับลุกมาดูมาเดินดูนะครับถ้ามีก็เก็บออกนะครับ แล้วก็ ใช้น้ำส้มควันไม้นะครับฉีดไล่นะครับทำให้เอ่อพวก ตัวแม่มันไม่ค่อยมาไข่เนาะ ไม่ค่อยมาไข่มันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับแต่มันก็พอมีอยู่ครับมีแต่ว่ามันน้อยนะครับ เราก็เก็บออกได้นะครับไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ยาฆ่าแมลงมาฆ่ามันเนาะ เราใช้เป็น สูตร สูตรอินทรีย์นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มมีแทงใบมาแล้วเนี่ยครับ อันนี้มันคว่ำอยู่นะครับไม่อยากไป ไม่อยากตัดนะครับจะลองดูนะครับเผื่อมันจะเท่นะครับโตขึ้นมาเนาะ <laughs> นี่ครับ ต้นนี้ก็ยังยังไม่ตายนะครับ มันเหี่ยวแห้งปลายเหี่ยวแห้งไปเนาะ หลุมนี้เป็นหลุมที่บอกว่าข้างล่างมันเป็นหินก้อนใหญ่นะหินก้อนใหญ่เลยไม่ได้คือขุดหลุมไม่ลงนะครับเอาวางขุดหลุมไปหน่อยเดียวนะครับแล้วก็วางแล้วก็เอาดินกบๆขึ้นมานะครับ เนี่ย แต่ว่ามันก็ยังไม่ตายเนาะ แต่ดูแล้วก็น่าจะไม่ตายนะครับ รอมันแทงใบใหม่ออกมานะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นต่อไปนะครับ เนี่ย แข็งแรงดีนะครับเนี่ยมีนี่นี่ เนี่ยครับเริ่มอันนี้เริ่มแทงนะครับเนี่ย เริ่มแทงยอดแทงใบใหม่ออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เรื่อยๆแล้วเนี่ยได้ ผ่านมาเดือนนึงเนาะเนี่ยเห็นไหม อันนี้เป็นชุดเดิม โอเค เนี่ยครับดู นี่หนอนกินใบแหว่งเยอะเลยนะเนี่ย นะครับ ไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆนะครับ แล้วก็ <coughs> อันนี้กล้วยเป็นต้นกอเดียวนะครับที่ เนี่ยที่จริงไม่มีไม่มีอันนี้นะครับมันเพิ่งจะแทงขึ้นมาเนาะ อันนี้เป็นเป็นหน่อเก่ามันครับเนี่ยอันเนี้ย ทีแรกผมคิดว่ามันจะไม่รอดแล้วแล้วอยู่ดีๆมันก็แทงอันนี้ขึ้นมานะครับ แทงขึ้นมานะก็โอเคครับรอดแน่นอนนะครับ ส่วนอันนี้ ส่วนหน่อเดิมมันก็ ถ้ามันตายก็ไม่เป็นไรแล้วเพราะว่ามันมีหน่อสำรองขึ้นมาแล้วเนาะ โอเค นี่ ส่วน หลุมนี้มัน คือ ตุ่มเดียวเนาะตุ่มเดียวมันมีอยู่สองหน่อนะครับแต่หน่อหน่อหนึ่งมันเนี่ยน่าจะน่าจะตายแล้วเนี่ยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ คือเราก็ต้องการให้มันเลี้ยงหน่อเดียวอยู่แล้วมันจะได้แข็งแรงนะครับ จะได้แข็งแรงตัวไวนะครับเลี้ยงหน่อเดียวไปเลย ครับ <coughs> นี่ สภาพก็ยังไม่ตายนะครับปลูกมาเดือนนึงเนาะ มีแค่รอยแหว่งรอย หนอนมามากินใบมันเนาะ โอเค นะครับ ผ่านมาเดือนหนึ่งคือ ก็เริ่มแทงใบแทงยอดใหม่เนาะเนี่ย นะครับ ก็โอเคเดี๋ยวเราก็ดูแลไปเรื่อยๆนะครับ จะมาดูกันครับว่า จะปลูกไปกี่ปีนะครับถึงจะได้เก็บผลผลิตนะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันดูนะครับ อันนี้ก็สมบูรณ์แข็งแรงดีทุกต้นนะครับ ไม่มีต้นไหนตายเนาะ ส่วนเรื่องไก่ชนเรานะครับเราก็ ยังอยู่ดีทุกตัวนะครับ แม่ไก่ที่เอามาตัวนี้ก็ เอาพ่อกับพ่อไก่ตัว ดูหน้าตัวหน้าเละมาเลย นะ <laughs> ครับ ก็มาทำเป็นพ่อไก่แล้ว เพราะว่ารู้สึกฝีมือมันจะตกนะครับ ก็ ติดช่วงโควิดด้วยครับ ไม่ได้ออกงานนะครับ ก็เลย เอามาทำพ่อไก่เลยนะครับ ก็โอเค ตอนนี้ให้ทับแม่ไก่ก็ ครอบสุ่มมาด้วยกันก็ประมาณสัก อาทิตย์กว่าๆแล้วครับ ไม่รู้มันทับกันหรือยังนะครับ ยังไม่เคยเห็นมันทับกันนะครับ เพราะว่าลองลองจับไก่แม่ให้ตัวผู้ขึ้นทับมันก็ไม่ขึ้นนะครับ ไม่เป็นนะครับ ก็เลยต้องปล่อยขังสุ่มไว้นะครับ ขังสุ่มไว้ให้มันทับเองเนาะ ก็ไม่รู้ทับไปหรือยังนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้น กันนะครับ <laughs> แล้วก็ อันนี้เจ้ามังกรหยกนะครับ อย่างที่บอกตัวนี้ก็เป็น สายเลือดตัวพ่อเป็นหยกคีรีนะครับ ส่วนแม่นี่ก็เป็นสายของมังกรดำนะครับ ก็เลยตั้งชื่อไว้ก่อนนะครับ ว่ามังกรหยกนะ โตแล้วไก่ห้าเดือนนะครับ ขนเริ่มเขียวแล้วครับ ถ้าใครดูคลิปแรกๆอ่ะขนมันจะดำนะครับ ขนมันจะดำเนี่ยยังไม่ตอนนี้เริ่มเงาแล้ว เริ่มเงาเป็นเขียวๆเลยนะครับ เนี่ยสะท้อนแสงเลยนะครับ แล้วก็นี่อีกตัวหนึ่งครับ เป็นเอ่อ อันนี้ตัวนี้ไม่แน่ใจนะว่าสายพ่อแม่มันมาจากไหนนะครับ คร่าวๆน่าจะเป็นพวกสายไก่เยียชัยนาทนะครับ เสียปอนะครับ เสียปอชัยนาทนะถ้าจำไม่ผิดเนาะ แต่เดี๋ยวต้องยังมันยังไม่ได้ไปถามเจ้าของที่ว่า <laughs> ซื้อกันมาเลยนะครับ ว่า สายพ่อแม่มันเป็นสายไหนนะครับ ต้องไปสืบมาอีกทีนะครับ ไก่ห้าเดือนนะครับ ดูต่อนะครับ เนี่ยดูต่อนะครับ ต่อยาวมากเลย ต่อด่วนนะครับ อายุสามสี่เดือนมันก็มีตอโผล่ตอนผมซื้อมามันก็มีตอโผล่มาแล้วนะครับสี่เดือนนะครับสี่เดือนกว่านะครับ เนี่ยอันนี้เลี้ยงมาได้อีกเดือนหนึ่งแล้วนะครับ ก็เป็นห้าเดือนแล้ว มาตัวนี้ก็รู้สึกจะห้าวเลยนะครับ คุมไก่ทุกตัวนะครับ คุมไก่น้อยนะครับ ไม่สู้แค่ตัวพ่อไก่ในในสุ่มนะครับ แต่ก็ไม่เคยปล่อยพ่อไก่ออกมานะครับ ส่วนไก่ก๋อยอีกตัวหนึ่งผมแยกไปขังไว้ ขังไว้อีกที่หนึ่งนะครับ เพื่อให้มันสู้ไก่เนาะเพราะไก่มันโตแล้วครับ ประมาณหกเดือนหกเดือนเข้าเจ็ดเดือนนะครับ ก็เลยครอบสุ่มไว้ให้มันสู้ไก่นะครับ ไอ้ตัวนั้นโตกว่าตัวนี้นะครับ อายุเยอะกว่าตัวนี้นะครับ แต่ไม่สู้ตัวนี้เนาะ ก็เลยต้องเอาไปครอบสุ่มไว้ให้มันไม่เห็นหน้ากันนะครับ พอไม่มีตัวคุมมันจะได้ให้มันสู้ไก่เร็วๆนะครับ ก็นี่นะครับ ที่เป็นก่อยอีกตัวหนึ่งเนาะ ที่เรา เอามาแยกขังสุ่มไว้นะครับ เนี่ย เป็นเอ่อใต้ถุน ใต้ถุนกระต๊อบที่นอนนะครับ ที่ว่า เอ่อเป็นที่เดิมที่เรา เอ่อเลี้ยงไก่ไข่นะครับ แต่ไก่ไข่ตายหมดแล้วเนาะก็ไม่ได้เลี้ยงแล้วก็เลยเนี่ยครับ เอาแยกมาครอบสุ่มไว้นะครับ แยกมาครอบสุ่มไว้ สักเดือนหนึ่งเดี๋ยวจะดูว่ามันจะสู้ไก่หรือเปล่านะครับเนี่ยดูมันตัวโตแล้วนะครับ แต่มันก็ไม่กล้าสู้ไอ้ตัวนั้น ก็เลยต้องจับแยก แยกสุ่มไว้นะครับ เดี๋ยวมารอดูว่าอีกเดือนหนึ่งมันจะสู้ไก่หรือยังนะครับ เนี่ยที่ ไว้เลี้ยง เอ่อไก่ไข่เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น เอ่อบ่อเลี้ยงปลาดุกนะครับ เนี่ย บ่อเลี้ยงปลาดุก ก็ไม่รู้ว่าปลาดุกยังเหลืออยู่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไม่ได้จับดูเลยนะครับ เนี่ยดู น้ำแห้งลงไปเยอะแล้ว ยังมีน้ำอยู่ <laughs> ก็ยังพอมีน้ำอยู่นะ ไม่ได้จับปลาดุกขึ้นมาดูเลยว่าโตขนาดไหนแล้วนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันรอดหรือเปล่านะครับ น้ำแห้งลงไปเยอะเลย นี่ นี่ก็เป็นมะเขือเทศที่ถ่ายให้ดูนะครับ นี่เป็นกล้วย เอ่อ กล้วยงาช้างเนาะ ก็ ย่างเข้าปูสู่เอ้ยย่างเข้าสู่ปีที่สองแล้วเนาะ สำหรับเกษตรอินดี้วิถีคนบ้าแล้วนะครับ ปีที่สองคลิปนี้ก็เป็น อี พี สองเนาะ ก็ยัง ยังมีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่เยอะนะครับ ตอนนี้ก็ยังรอ ให้เขาขุด เอ่อหน้าดินให้เสร็จนะครับ เราได้จะได้บ่อแล้วก็ได้น้ำใช้นะครับ เนี่ยดู นั่นนะโอ้นู่น ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ ในในคลิปเนาะ นู่นนะครับ มันจะมีจะมีแมคโครขุดอยู่นะครับ นั่นน่ะข้างหลังนะครับ เนี่ยกำลังขุดอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเสร็จตอนไหนเนาะ แล้วก็ตอนนี้กำลังวางแผนทำ แท้งน้ำไว้รอเลยนะครับ แต่กำลัง กำลังดูวางแผนวางแผนดูนะครับว่า แต่ วางแผนดูว่าจะเอาลงตรงไหนแล้วก็ จะได้เดินท่อแบบไหนนะครับ เดี๋ยว กำลังดูอยู่ดูดูอยู่นะครับ น่าจะเป็นตรงมุมที่ว่าแมคโครจกอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปตั้งแท้งไว้เนาะ ตั้งแท้งตั้งอะไรให้มันเรียบร้อยแล้วก็ทำ ย้ายแผงโซลาร์เซลล์ไปเนาะเอา เอ่อ แบตนะครับแบตก็ย้ายไปไว้นู่นเนาะแล้วก็ทำระบบน้ำให้มันเรียบร้อยอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ ว่าจะได้ทำตอนไหนนะครับตอนนี้ก็ เอ่อหาทุนอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่ก็จะได้ทำนะครับยังไงก็ต้องรอแมคโครอยู่แล้วนะครับก็เลย ยังไม่ต้องรีบเท่าไหร่เนาะ โอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับเกษตรอินดี้วิถีคนบ้าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ